ครับตอนนี้ผมก็อยู่ บนถนน เพชรเกษมครับ ฝั่งขาออกครับคือ ออกมาจากกรุงเทพครับ มุ่งหน้าไปทาง ราชบุรีเพชรบุรีครับ ช่วงนี้ก็เป็น บรรยากาศของช่วงวันที่ 24 เดือนมิถุนายน 2563 ครับเวลาประมาณ 11 โมง 11 โมงตรงครับนี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ถนนหมายเลข 4 ครับถนนเพชรเกษมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่จะเข้าสู่เขต ตำบลพระประโทนครับ คือข้างหน้าก็จะเป็น เขาเรียกว่า สามแยกบ้านแพ้วครับก็คือถ้าเลี้ยว ซ้ายไปก็จะไปทาง อำเภอบ้านแพ้วออกไปสู่ถนนพระราม 2สมุทรสาครได้ครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกับ นี่ครับข้างหน้ามีป้ายแล้วครับ ตรงไปก็ นครปฐมราชบุรีครับ นครปฐมจะมีสะพานขึ้นข้างหน้าครับ ตรงนี้เราก็375ครับชื่อถนนครับหมายเลขถนนครับ375ไปบ้านแพ้วครับ นะครับขวามือก็จะเป็นวัดพระประโทนเจดีย์ครับ เห็นเจดีย์ลิบๆครับ ก็ไม่ค่อยเห็นหรอกรถมันเยอะ ข้างบนแต่ก่อนมันเป็นสามแยกที่มีไฟแดงครับตอนนี้เข้ามาทำสะพาน ที่อยู่เลนฝั่งขวามือเพื่อ ข้ามมาถนนเส้นนี้ครับเพื่อจะไปบ้านแพ้วครับ ตอนนี้ผมก็ เลี้ยวซ้ายมาถนน ที่จะไปอำเภอบ้านแพ้วแล้วครับนี่ครับ บ้านแพ้ว25พระราม 2 38ครับ มหาวิทยาลัยคริสเตียน12 กิโล นี่ครับวัดดอนยายหอมก็ไปเส้นนี้ครับ นี่ครับสภาพถนนครับครับบรรยากาศในแต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับและในแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนเดิมครับ นี่คือบรรยากาศท้องถนน ที่จะมุ่งหน้าสู่อำเภอบ้านแพ้วครับจาก ตำบลพระประโทนจังหวัดนครปฐมครับ แต่ผมไม่ได้ไปบ้านแพ้วครับผมจะกลับรถข้างหน้านี่ครับ <laughs> ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับ มองดูข้างหน้าครับ ก้อนเมฆ เป็นสีขาว ตั้งเป็นกำแพงทะมึนครับ ถ้าเป็นสีเขียวๆหม่นๆเมื่อไหร่ก็น่ากลัวครับฝนก็จะถล่มลงมาครับแต่ตอนนี้แดดบดแล้วพี่น้อง แดดบดก็คือเมฆมันบังดวงอาทิตย์ครับ แสงแดดไม่มีครับเกินมาแดดบดครับ นี่ครับกลับรถครับตรงนี้ครับตรงนี้ปตท.ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆครับ รถเริ่มเยอะครับถนนเส้นนี้จะข้ามถนนต้องระวังครับรถวิ่งเร็วมากครับ วันนี้ผมจะไป อบต.พระประโทนครับ เมื่อกี้ผมเลี้ยวมาจากถนนเพชรเกษมครับ ที่จะมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ครับ ตรงหน้าวัดพระประโทน พอเลี้ยวมา เลยสะพานที่จะข้ามแยกมา มันก็จะมียูเทิร์นครับนี่ผมยูเทิร์น กลับมาแล้วครับ กลับมุ่งหน้าไปสู่ถนนเพชรเกษมเหมือนเดิมครับ ผมยังไม่เคยมาครับ ก็จะ เขาบอกว่ามันอยู่แถวแถวนี้ครับ ซอยนี้ ข้ามสะพานมาซอย เขาบอกอยู่แถวแถว ร้านอาหารผู้ใหญ่มุ้ยครับ เป็นร้าน ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับนี่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลพระประโทน300 เมตรครับแสดงว่ามาถูกต้องครับ นี่ครับร้านผู้ใหญ่มุ้ยครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ ตอนนี้ก็ช่วงโควิดครับก็จะปิดนะครับ นี่ครับถนน ทางเข้าอบต.ตำบลพระประโทนครับองค์การบริหารส่วนตำบลพระประโทนครับ แยกออกมาจากถนน ที่จะไปบ้านแพ้วครับ อยู่ฝั่งขาเข้านครปฐมครับ แล้วอยู่ตรงไหนครับ อบต. 300 เมตร นี่ หรือว่าตรงไป <laughs> ผมไม่เคยมาครับเดี๋ยวสำรวจเส้นทางครับ น่าจะมีป้ายเมื่อกี้เขาเขียนป้ายว่า อบต. 300 เมตร แต่มันเหมือนเป็น ผมว่าผมน่าจะกลับรถดีกว่าครับ น่าจะไม่ใช่ตรงนี้ นี่มันบ้าน ลองเข้าอีกทางครับเมื่อกี้ ขับเลยแยกตรงนี้ เดี๋ยวลอง เมื่อกี้ผมมาจากข้างหน้าทางนู้นครับที่มีรถวิ่งผ่าน ลองเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ครับว่ามันจะใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็น่าจะอยู่แถวนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะวนอีกรอบครับ ก็ถือว่าพาชมบรรยากาศ ศูนย์ ยินดีต้อนรับ นี่หรือเปล่า อบต.พระประโทนนี่ครับมีป้ายมีต้น องุ่น นี่ครับองค์การบริหารส่วนตำบลพระประโทนครับอ๋ออยู่ตรงนี้ครับ ป้ายเบอร์เริ่มเลยครับเมื่อกี้ผมขับเลยครับ มาตามป้ายครับนี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทำธุระที่อบต.พระประโทนครับ เดี๋ยวผมก็จะออกอีกทางนะครับ ตรงนี้เป็นทางแคบๆครับมันจะ ผมดูแผนที่แล้วมันจะไปทะลุ <laughs> ตรง มีเล็กหน่อยนะต้องระวังครับขับรถ ทางมันแคบครับสวนทางไม่ได้ครับ อาจจะวิ่งสวนทางกันไม่ได้ครับตรงนี้น่าจะเป็นวันเวย์ครับ นี่ครับมันก็จะมา ทะลุตรง ถนนข้างคลองครับ ข้างหน้าเป็นคลองครับ ผมก็จะเลี้ยว ซ้ายครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับ ถนนเส้นที่จะ ไปอำเภอบ้านแพ้วครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ไม่ถึง300 เมตรก็ถึง ถนนใหญ่แล้วครับ ตรงข้างขวาก็เป็นคลองครับ ทางเข้า คือเป็นสะพานแล้วก็ศาลเจ้าสี่ไต เทียงอ่วงกงครับภาษาจีนผมอ่านไม่ออกอยู่แล้วครับ เป็นสะพานนี่ครับ สะพานที่พอยูเทิร์นมาแล้วก็เจอสะพาน แต่เมื่อกี้ผมเข้า อีกด้านครับทางนู้นครับที่มีป้ายครับ คือแสดงว่าเข้าได้สองทางครับมันเป็นทางวิ่งบรรจบกันครับ รถเยอะครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันครับแล้วในแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ พามาชม บรรยากาศบนท้องถนนครับ เส้นที่จะ ไปอำเภอบ้านแพ้วครับ มาองค์การบริหารส่วนตำบลพระประโทนครับ นี่ครับข้างหน้าก็เป็นสะพาน ข้ามแยกครับ ที่มาจาก เมืองนครปฐมครับ นี่ครับป้ายบอกทางครับนครปฐม กรุงเทพราชบุรีครับ ต้องเลี้ยวซ้ายเท่านั้นครับเพราะว่า ถ้าเลี้ยวขวาใต้สะพานมันก็จะกลับรถไปอีกฝั่งครับไปทางบ้านแพ้วครับ ข้างหน้าเป็นถนนเพชรเกษมครับ ถนนหมายเลข4ครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ก็พามาดูบรรยากาศเฉยๆครับไม่มีอะไรมากครับก็คือ ขับพาชมบรรยากาศสองข้างทางครับ บันทึกเส้นทางครับ วันนี้วันที่ 24 เดือนมิถุนายน 2563 ครับย้ำจริงๆ เพื่อในวันข้างหน้าครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็ จะได้มาดูครับว่าถนนเส้นนี้ในช่วงวันนี้ครับเวลานี้ มันเป็นยังไงครับ นี่ครับข้างบนก็เป็นสะพานครับข้ามแยกครับ ส่วนข้างหน้า ฝั่งทางนู้นเลยก็จะเป็น บริเวณวัด พระประโทนเจดีย์ครับ ก็ นั่นครับต้นไม้บังครับ ก็เห็นริบๆครับ เห็นประตูโค้งครับเป็นซุ้มประตูครับ เข้าวัดอยู่ด้านนู้นครับ นี่ครับผมก็ออกมาแล้วครับเข้าสู่ถนนเพชรเกษมครับ นี่ครับบนถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ครับถ้าเรา เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานตรงนู้นครับมันก็จะเข้านครปฐมครับ แล้วก็จะมี ทางกลับรถตรงกลางสะพานครับเพื่อ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพครับอีกฝั่งหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ถนนเพชรเกษม ฝั่งขาออกครับขาออกจากกรุงเทพครับ มุ่งหน้าลงสู่ ภาคใต้ครับ ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ ไปชะอมชะอำมาเส้นนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศถนนเพชรเกษมครับในช่วง 11:30 ครับ แสงแดดก็แผดจ้าอยู่ครับข้างบนก็มีก้อนเมฆ ปุกปุยครับเป็นหย่อมๆครับ ต้นคูนครับพี่น้องก็กลางถนน เบิดดอกไปแล้วครับ มีดอกด้วยครับบางต้นครับต้นคูนครับตรงนี้เขาจะตัดแต่งอยู่ตลอดครับ น่าจะออกดอกทั้งปีแล้ว <laughs> ครับโอเคครับวันนี้พาชมบรรยากาศครับข้างหน้าก็จะเป็นแยกทุ่งพระเมรุแล้วครับ ผมก็จะกลับรถใต้สะพานครับ กลับไปอีกด้านนะครับบรรยากาศในแต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับแล้วในแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ชมบรรยากาศเพลินๆสำหรับวันนี้ก็คง แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ